รายการฟังในวันนี้ก็เช่นเดียวกันกับทุกๆครั้งที่เราได้ฟัง คือฟังกันแบบฟรีสไตล์ ตามสบายตามสบาย ท่านจะอยู่ในอิริยาบถอย่างใดก็ได้ ยกเว้นว่าอย่านอนในขณะ ที่คนอื่นเขากำลังนั่งเท่านั้น ถ้าท่านอยู่คนเดียวฟังอยู่คนเดียว ก็ตามสบายจะนอนฟังจะนั่งฟังจะทำอะไรฟังก็ได้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงฟังให้เกิดประโยชน์ในการฟัง ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้เปิดใจไว้กว้างๆเป็นฟรีมายเป็นอิสระ รับรองว่าไม่บาป ถ้าท่านฟังแล้วพิจารณาแล้วมีเหตุมีผลทนต่อการพิสูจน์ปฏิบัติตามก็สมควรที่จะปฏิบัติตามให้ได้ผลอย่างนี้ ท่านก็ควรเชื่อได้ฟังแล้วพิจารณาแล้วไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่เกื้อกูลไปด้วยประโยชน์ก็ไม่ควรค่าที่จะเชื่อแต่ฟังได้ ในลักษณะของชาวพุทธ สำหรับวันพระนี้ ก็เป็นอีกวันพระหนึ่งที่คนโบราณของเราท่านสอน ว่าวันพระใหญ่ๆวันพระธรรมดา7 ค่ำ 8 ค่ำ ก็จะให้บริวารอำมาตย์ของท้าวจตุโลกบาลออกมาตรวจโรค ว่ามีคน ทำบุญสุนทรทานเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เชื่อถือครูบาอาจารย์เคารพสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลทำบุญตักบาตร ถือศีลห้าจำศีลอุโบสถกันบ้างไหม แล้วก็ไปรายงานให้ท้าวจตุโลกบาล วัน14 ค่ำใหญ่ขึ้นมาหน่อยกว่าวัน7 ค่ำ 8 ค่ำ ก็จะเป็นหน้าที่ของบุตร ลูกโอรส ของท้าวจตุโลกบาลมาทำงานแทนพ่อ <laughs> ว่าตามพระไตรปิฎกให้ฟังหน่อย มาตรวจโลก ว่ามีคนทำบุญสุนทรทานถือศีลห้าศีลแปดกันบ้างไหม เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เคารพครูบาอาจารย์อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่เชื่อถือเคารพบูชาสมณพราหมณ์กันบ้างไหม แล้วก็ไปรายงานให้พ่อ ส่วนในวัน15 ค่ำ ก็พ่อออกโรงเองคือตัวท้าวจตุโลกบาลนั่นแหละ ออกมาตรวจเยี่ยม รอบโรคตรวจโรค ว่า ในเมืองมนุษย์ยังมีคนถือศีลห้ายังสมาทานอุโบสถศีล ยังเคารพเชื่อฟังเลี้ยงดูพ่อแม่เคารพเชื่อฟังครูบาอาจารย์เคารพบูชาทำบุญทำทาน กับสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลกันอยู่เลยหรือ เมื่อได้ข้อมูลแล้ว15 วันนี้ก็ ไปรายงานข่าวต่อพระอินทร์บนสวรรค์ ทางสวรรค์เมื่อได้ข่าวว่ามีคนสนใจศีลธรรมมีคนตั้งอกตั้งใจสมาทานศีลห้ารักษาศีลอุโบสถ ในวันโกนวันพระ ทำบุญตักบาตรเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เคารพครูบาอาจารย์เคารพสมณพราหมณ์อยู่เทวดาก็จะชื่นชมยินดีว่าเมืองสวรรค์ของเราจะเต็มไปด้วยการทิพย์ กายทิพย์จะเจริญอสุรกายจะขาดแคลนจะไม่มีถ้าหากมันตรงกันข้ามโอ้เมืองมนุษย์มีแต่คนสัมมาเลเทเมาวัดไม่เข้าพระเจ้าไม่นบวันโกนไม่ละวันพระไม่เว้นยายชีตาเถนไม่เคยเคารพศรัทธา มีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็น โจรมืดบอดกันหมดไม่สนใจเรื่องศีลเรื่องธรรม ไม่เคารพ พ่อแม่ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ ไม่เคารพสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีล ถ้าอย่างนี้เทวดาก็สอรี่เสียใจ บอกว่ากายทิพย์จะเสื่อมถอยอสุรกายจะเจริญสวรรค์ของเราจะโรงเหลงจะไปยัดเยียดเอียด กันอยู่ที่โน่นแหละ ที่ นรก พูดถึงตรงนี้ก็น่าคิดถึงโลกเราในยุคปัจจุบัน วัดวาอารามนี่เปิดกันอยู่ตลอดไม่มีใครสนใจที่จะเข้ากันเท่าไหร่ เมื่อวานเซนนี้ โยมมาถามว่าวัดนี้ไม่ได้รับทานใช่ไหม ได้รับสังฆทานไหมเป็นครูบาอาจารย์ เอาได้ยินมาอย่างไงจึงถามอย่างนั้นได้ยินว่าที่นี่ไม่ค่อยได้รับทาน ไม่รับการทำบุญพระท่านจะออกไปปฏิบัติงานข้างนอก โอ้ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกอาตมาบอกว่าอย่างเงี้ย ที่วัดก็มีพระอยู่ตลอดยิ่งวัดนี้มีพระเยอะแหละ คือ คงเข้าใจผิด แต่พระวัดนี้ก็ออกทำงานปฏิบัติการวัดเคลื่อนที่ ต่างอำเภอต่างจังหวัดอยู่เรื่อยโยมมานิมนต์เอารถมารับเขาก็เลยไขว้เขวกันหน่อย อาตมาก็เลยบอกว่าวัดเปิดอยู่ตลอดกาล ยังไงยังไงก็มาได้ตลอดเวลาก็นึกถึงที่ท้าวจตุโลกบาลพูดกับเทวดา เทวดาก็เศร้าใจว่าคนไม่สนใจหลักธรรมสมัยนี้ เป็นอันว่าเมืองสวรรค์จะหลงเหลงแล้วต่อไปพลเมืองสวรรค์ population จะน้อยลง lacking population แล้ว ต่อมาพวกพลเมืองนรกมันจะมากขึ้นคือคนชั่วมากขึ้น พูดตรงนี้ก็นึกถึงคุกนึกถึงตาราง ที่คุกที่ตารางนั้นกำแพงไม่รู้กี่ชั้นสูง มีเจ้ามีนายมียามเฝ้ามีประตู รูหอมีกรงเหล็กใส่กุญแจ ด้านผ่าแออัดยัดเยียดกันเข้าไปอยู่ได้ข่าวหนังสือพิมพ์ว่าแพร่โรคเอดส์กันอยู่ในคุกมากที่สุดในโรงพัก โรงพักตำรวจน้อยๆห้องขังชั่วคราวก็เต็มเอียด คุกใหญ่ก็เต็มอีกได้ขยายพลเมืองคุกเยอะ แต่วัดที่เปิดอยู่ตลอดกาลให้แต่ความสงบร่มเย็นให้สติปัญญาให้บุญให้กุศล คนไม่ค่อยจะสนใจ มันก็เป็นไปตามยุคตามสมัยนะ เอาวันนี้วันพระมาถึงแล้วตั้งอกตั้งใจฟังเทศกันสักหน่อยไม่ต้องเชื่อก็ได้ รับรองว่าไม่บาปฟังกันแบบฟรีสไตล์ สำหรับวันพระนี้ ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่โยมพระปานที่ พระยาท้าวจตุโลกบาลจะต้องตรวจโรคจตุแปลว่าสี่โลกบาลแปลว่าคุ้มครองโลกในที่ทั้งสี่ เราทั้งหลายตัวคนคนหนึ่งมีกายยาววาหนาคืบกว้างศอกมีสัญญาและใจนี่คือโลกอีกอันหนึ่ง พระพุทธเจ้าว่าดูความรู้สึกหลายเรากล่าวว่าโลกก็ดีเหตุให้เกิดโลกความดับลงแห่งโลกหนทางปฏิบัติเพื่อดับโลกอยู่ในร่างกายยาวาที่มีสัญญาและใจนี้ เพราะฉะนั้น ในนี้ถ้าหากเป็นโลกโลกหนึ่งมันก็จะต้องมีจตุโลกบาล ผู้คุ้มครองโลกในทิศทั้งสี่อะไรเล่าเป็นผู้คุ้มครองโลกคุ้มครองชีวิตคุ้มครองร่างกายแล้วก็คือธรรมนั่นเอง ชิลิโอตปิยัญเยนะโลกังปะเลติซาโชกังมีความอายชั่วกลัวบาปนั่นแหละเป็นธรรมคุ้มครองโลกคุ้มครองชีวิตของคน ถ้าคนไม่มีความอายชั่วกลัวบาปสังคมของมนุษย์มันจะวุ่นวายจะเดือดร้อนยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานมันไม่มีขีปนาวุธไม่มีเพอร์ชิ่งสองไม่มีครูไม่มีสติงเจอร์ไม่มี รถถังไม่มีเครื่องบินมิก23ไม่มี F-15 เอแวกอะไรต่างๆมันไม่มีดอก สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เลวร้ายเท่ามนุษย์ ถ้าหากมนุษย์ไม่มีธรรมคุ้มครองชีวิตคุ้มครองจิตใจคุ้มครองโลก มนุษย์นี้จะเข่นฆ่ากัน โลกนี้จะเร่าร้อนลุกเป็นไฟได้ยินว่าเดี๋ยวนี้ทั้งค่ายคอมมิวนิสต์และค่ายโลกเสรี ได้สั่งสม ขีปนาวุธ จรวดติดหัวรบอย่างน้อย ฝ่ายละ 50,000 หัวรบนิวเคลียร์ ในจำนวน 50,000 นิวเคลียร์ได้ยินมานานแล้วเดี๋ยวนี้จะมากสักขนาดไหนถึงกับพิจารณา ประชุมลดอาวุธกันพร้อมที่จะถล่มทลายกันโลกนี้แหลกเป็นจุลมหาจุลหลายร้อยหลายพันรอบ มีแสนยานุภาพในการทำลายยิ่งกว่าระเบิดฮิโรชิมานางาซางิระเบิดปรมาณูลูกนั้นเทียบกันไม่ติดไม่เห็นฝุ่น มีอานุภาพในการทำลายกันมากกว่าเป็นร้อยๆเท่า แสดงว่าโลกนี้กำลัง อาวุธมหาปลัยกำลังเชงเง้อคอลืมตาปิบๆมองดูโลกพร้อมที่จะถล่มทะลวงได้ทุกเมื่อ ที่มันอยู่ได้เพราะมีความอายชั่วกันกลัวบาปกันบ้างนั่นแหละไม่มีมากก็มีน้อยมันยังคุ้มครองอยู่ อย่าทำเป็นเล่นไปกับศีลกับธรรมว่าเป็นเรื่องคึกคะล้าสมัยไม่ทันคนอื่นเขาเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีกินแทนข้าวไม่ได้แต่มันคุ้มครองโลกของของชีวิตนี้ได้ สัตว์ทั้งหลายไม่ตายก็เพราะว่ามีคุณธรรมคุ้มครองเอาไว้อยู่ อาตมาไปอยู่ประเทศแอฟริกาเมื่อก่อนนู่น <coughs> แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แม้เป็นทุ่งทะเลทรายซาฮารากว้างใหญ่ไพศาลแต่มีนกเขานก กาทาเป็นหมู่หมู่นกเป็นฝูงดอกไม้ทะเลทรายเหลืองๆลมหนาวพัดมาจากฟากฝั่งไซบีเรียข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมาหนาวเหน็บบางครั้งก็มีหิมะบางๆโปรย สัตว์เหล่านั้นเยอะทั้งนกทั้งเม่นขับรถผ่านไปก็เห็นเม่นเดินผ่านทาง ไล่จับมันเล่นก็ได้ เขาไม่กินกัน รัฐบาลเขาสงวนไม่ให้กิน แต่คนไทยไปถึงไม่รู้หิวโหยมาจากไหน จับฆ่าจับแกงเม่นมื่นเห็นอยู่ในเอารถแทรกเตอร์ขูดจิบหายวายวอด นกกระทานกคุ้มนกเขาซึ่งไม่มีต้นไม้มันก็อยู่ในรูนกเขานอนอยู่ในหิน คนไทยไปดักกินเกลี้ยง เจ็บหายวายวอดหมดนั่นแสดงว่า สิ่งที่คุ้มครองโลกเราไม่ได้เพียงพกติดตัวไปจากพุทธศาสนาหิริโอตตัปปะความอายชั่วกลัวบาปไม่มีมันก็ไปเบียดเบียนแม้กระทั่งสัตว์กระทั่งต้นไม้ น้ำท่วมบ้านกระทูล ทะเลซุงทะลักมาท่วมจิบหายวายวอดนั่นก็เพราะมันขาดธรรมอันนี้แหละมันจึงท่วมบ้านกระทูล อายชั่วกลัวบาปไม่มีในจิตในใจมันก็เลยทำลายกันเห็นแก่ได้เห็นแก่มีเห็นแก่ตัวกันทุกใหญ่จะไม่มีโอกาสเห็นใจใคร ทั้งหมดนั้นอย่าหัวเราะทำนะ ท่านสาธุชนทั้งหลายมันถึงเวลาแล้วนะ มิฉะนั้นแล้วจะชิบหายกันเร็วๆนี้ วันนี้ขึ้นต้นก็ว่ากันใหญ่ในยกนี้เลย ยังไม่ได้ปรารภหัวข้อที่จะกล่าวธรรมิกถา อาตมามันก็เป็นซะอย่างนี้แหละจะเลยป้ายอยู่เรื่อย พอเริ่ม beginning มันก็ running เลย quickly quickly ไปเลย เอาล่ะวันนี้วันพระมาถึงอีกแล้ว7 วันเลี้ยงลูกปู่โพวันที่8คนโบราณบอก7 วันทำงานทำการเลี้ยงชีวิตเลี้ยงจิตใจเลี้ยงลูกเมียเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงผัว สร้างเนื้อสร้างตัวหัวหกก้นขวิดป่าแบกหลังนุ่นกลางทุ่งกลางท่ากลางป่ากลางเขาตามตลาดทำมาหากินกัน7 วันใช้หัวใจเปลืองที่สุด วันที่8ปลูกโพโพธิแปลว่าปัญญา สร้างสติปัญญาพักผ่อนจิตใจให้สะอาดสว่างสงบเหมือนเสื้อผ้าที่สกปรกก็เอามาซัก วันที่8คือวันพระให้ปลูกโพทำบุญสุนทรทานตักบาตรบ้างให้ใจสงบเกิดมาไม่ใช่จะเอาอย่างเดียวมือสองข้างมีความหมายให้กับรับ หลังจากนั้นก็ฟังบ้าง ฟังสิ่งที่จะเกิดปัญญาสุสุสังวปเตปัญญังฟังให้ดีแล้วจะเกิดปัญญาปัญญานั่นคำหนึ่งภาษาบาลีว่าโพธิ โพธิแปลว่าปัญญา ต้นไม้ ธรรมดาธรรมดาต้นหนึ่งมีชื่อว่าอัสสัตถะในภาษาบาลีพอพระพุทธเจ้าได้ไปนั่งขบคิดทำความเพียรได้ตรัสรู้ enlightenment อยู่ใต้ต้นของมัน มันก็เลยมีชื่อว่าต้นไม้แห่งปัญญาคือต้นโพ ชื่อจริงมันบอก อัสสัตถะพอพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วมันก็เลยมีเกียรติ <coughs> มีชื่อว่าโพธิ ต้นโพธิแปลว่าต้นแห่งปัญญา การปลูกโพก็หมายถึงการปลูกฝังสติปัญญาให้รู้เท่าทันโลกเท่าทันชีวิตเท่าทันความจริงรู้เห็นตาม สิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็นจริงจะไม่ได้ไปขวางทางความจริงจนตนเองเป็นทุกข์ ก่อให้เกิดปัญหาตนเองผู้อื่นสังคมบ้านเมืองเร่าร้อนเพราะความไม่รู้สิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงจึงหลงเข้าไป วันที่8จึงปลูกโพ7 วันเลี้ยงลูกปลูกโพวันที่8คนโบราณว่าอย่างนี้ก็ถูกแล้วเอาวันนี้ท่านทั้งหลายมาปลูกโพคือฟังให้มันเกิดปัญญาเป็นโพธิเป็นปัญญากันซะบ้าง